โอ๊ยกระเป๋าตุงมาก หรือจะติดกิฟต์ เสร็จแล้ว โอ๊ยโอ๊ย ไหน อุ๊ย แค่มันเบาไปข้างหนึ่ง ติดกิฟต์ไหมให้มันจบ ไหม ไม่ติด หน่อยอ่ะ มันเป็นสไตล์ค่ะ มันเป็นแบบมัน มันร่วงอ่ะ โอ้ขอติดข้างหนึ่งได้ไหม ไม่สวยว่ะ ดูดิมันไม่อยู่ มันเป็นแบบมัน จีนค่ะ เสียบ จีนออกก่อน ปิดไปเถอะ พอ เอ้ยสีไหนก็ได้น่ารักหมดเลยเว้ย เฮ้ย พี่ถุงเล็กไปปะ
ใช่เหรอ เออของโชว์
เฮ้ผมใส่อะไร
มันน่า
พี่ผมโดนหลอกใส่ขนมเหรอ พี่ไม่ดีเลย พี่ดูนะ เพี้ยนปะ บุ๋มฝากถุงไว้กับพี่ได้ไหมกระเป๋าบุ๋มเต็มอะพี่
ได้
เอางั้นบุ๋มฝาก อันนี้อันนึงได้ไหม
อะไรอ่ะ
น้ำจิ้ม ไม่ดีหรอ้บุ๋มจะได้ไปกับพี่ได้ทุกที่ไงบุ๋มมีน้ำจิ้มของตัวเองมา
ได ได้
ไม่มีเลย อันนี้ก็สวยมากประทับจิต สายไม่ลดหรอ เราต้องนั่งรถไฟปะ
ต้องมีบัตรมาไหม
โอ้โห ลืมเป๋าตังค์ เกือบเป็นคนพเนจรละ อันนี้ปะ
ใช่ค่ะ นี่ยังเป็นวันทำงานอยู่เลย เศร้า
หรือไม่ติด แก้ขวาง
ใช่เอาหมดเลย
มันไม่ติดมันสวยกว่าจริงอะ มันก็ลิงก์กันอยู่นะคะ ยินดีค่ะ แต่ติดข้างเดียวสวยกว่าปะ เอาไง คุณแม่ มันไม่มีคำว่าเท่ตอนเนี้ย เท่กี่โมง กระเป๋าแบลขนาดนี้ เราเห็นสักพัก มันเข้ากันไหม ก็ได้ แล้วตอนแรกเขาบอกว่าไม่ต้องติดนะ ก็จะติด พอเขาบอกให้ติด ก็จะไม่ติด เหลือเชื่อปะ จบ รอบนี้เป็นคิตตี้หมดพรุ่งนี้ก็ชุดคิตตี้ ขาตั้งนอกไปไหม เพื่อถ่ายรูป จำเป็นไหม หนักไหม สวยไม่มีอยู่จริง กระเป๋าน้องแน่นแล้ว กระเป๋าคือแน่นไม่ไหว <laughs> แล้วกระเป๋า ดูดสีไปแล้วเคสสเปซน้องแก้มน้อยอ่ะทำไงอ่ะ เขาบอกกระเป๋าคิตตี้หรือกระเป๋าโดเรมอน กระเป๋าดูดสีไปแล้วด้วย นั่นคือว่าไงเขาบอกว่านี่คือนี่แล้วเราก็พกน้ำไปกินทุกคน ยัดเข้าไปอีก เอาไป ง่วงมาก คลิปนี้ดีดี อายุอายะ อายุอายะ อายุอายะจริง อายุอายะปะ ไม่ค่ะ พี่ใส่ให้หน่อย เสื้อขาวเท่ค่ะ เขาบอก
อะไร
เสื้อขาวก็จะทาลิปมันนะคะ ดึงให้ตรงได้ไหม
ห้าสี่
ดึงให้ตึง ดึงอีก
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
โอเค แน่นไป พี่พีทก็ดูอายุอายะตา
บอกพี่หนักมากเลยยังไม่ไปไหนเลย
พีทไป แม่ พี่ก็อายุอายะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ พี่พีเขาไม่ได้หน้าบึ้งค่ะ เขาไม่ตื่น ก็
Good morning เดี๋ยวทุกคนอยากเจอแม่ก่อน
ได้
ทุกคนอยากได้ความสดใสไหม อันนี้คือสดใสสุดๆเลยล่ะ
อ่ะ จริง
ถ้าให้คะแนนความสดใสของแก้มบุ๋มคือ5เดี๋ยวลองเจอแม่ก่อนนะครับ แม่คือความสดใสแบบ
ล้าน
28 สเกล
เอาเลย
ฮะ
ก็บอกว่าพี่หน้าบึ้ง เปล่าค่ะพี่พียังไม่เจอเฉยๆ
ยิ้มยัง
ไม่เอาจะดมปะเนี่ย
ทุกคนมันแย่มากเลยสภาพอาทิตย์นี้หลังจากวันเกิดนะ อ๋อ ยิ้ม ทุกคนเราพาน้องไปเที่ยวด้วย เดี๋ยวนะ นี่
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้นี่เราใส่เสื้อจีนเหมือนกันปะ Peace make a room แม่นึกออกแล้วพีทแม่จะไป
ว่าอะไรคะ
บอกแม่หน่อยสิพี่
ไอเดี๋ยวให้ถ่ายเลย
มีทุกคนอยู่
เดี๋ยวจี้เอาแม่สวยๆกัน
ช่วยอะค่ะโอเคค่ะ
อ่ะ ลง
อุตส่าห์ใช้เครื่องสำอางแม็กเองนี้ซื้อมาใหม่
เป็นไงสดใสไหมครับ
จะบอกพีทเอาแม่ไปปล่อยไว้ตรงนั้นลูก
ตรงไหนฮะ
ตรงที่ไอ้ตรงอิซาเบลอ่ะไอ้ตรงมังโกกไอ้ตรงที่เลยไปโอเชียนเทอร์มินอลแม่ไปนั่งอยู่แปะได้เลย
อ๋ออ่ะ
ไปซื้อของซื้อเสื้อลดราคากับ
แม่เอายาไปด้วยไหมอย่างคะ
ได้ฮะ
ติดไปเลยไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเย็นบ่ายเราก็มาแม่จะให้พีทเอากุญแจอันหนึ่งอะพีทเลยเผื่อพี่เอาของมาเก็บให้แม่ไง พี่ต้องวิ่งไปวิ่งมา แม่ตื่นมาตามพีทสั่งเลย9:30ต้องให้เสร็จ
ไปแล้วนะ
นะลูกค้าอันนี้ของแม่ลูกแล้วพี่จะสับสนไหม
ไม่สับสนอย่าเลยฮะเอามาให้ทำไม
เหรอ
อืม
อันนี้เสื้อจีนหรือเปล่า